เมื่อเห็นเช่นนี้เธอก็หรี่ตาลงเล็กน้อย รู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไปเย่หลิงเฟิงและลั่วจินนั้นเป็นอริต่อกันไม่ใช่หรือแต่ทำไมสัตว์เลี้ยงของพวกเขาถึงได้ดูคุ้นเคยกันได้ล่ะ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยตอนนี้แม้แต่หวังฉายเองก็ยังรู้สึกหดหู่จนแทบจะทนไม่ไหว ทำไมต้องทำตัวติดหนึบเป็นกาวแบบนี้ด้วย มันส่ายหัวไปมาจนมึนไปหมดแล้วแต่ก็ยังสลัดเจ้าแมวที่ทำตัวติดหนึบออกไปไม่ได้มันจึงเดินเข้าไปหาโจโจด้วยท่าทางที่ซับซ้อนก่อนจะส่งเสียงร้องออกมากันพร้อมกับมองไปที่เธออย่างไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก แต่โจโจก็ไม่ได้รับรู้ถึงอารมณ์และความรู้สึกของมันแต่อย่างใดเธอยื่นมือเข้าไปลูบหัวของมันพลางยิ้มจนตาหยีหวังฉายเจ้านี่คือจินเป่าต่อไปนี้พวกแกคือเพื่อนกันนะ จินเป่ากระโดดโลดเต้นไปมาอย่างดีใจมันกอดหวังฉายและยังทำตัวติดหนึบเหมือนเดิม เมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของหวังฉายก็ดูหดหู่ลงทันทีก่อนจะค่อยๆหมอบลงกับพื้นอย่างงุ่มง่ามร่างกายของมันดูอ่อนแรงและยังดูต่อต้านอีกด้วย อย่างไรก็ตามจินเป่าไม่ได้สนใจมันยังคงกระโดดไปรอบๆอย่างมีความสุข เมื่อเห็นว่าหวังฉายทำท่าจะวิ่งหนีมันก็รีบกระโดดขึ้นไปอยู่บนหัวของหวังฉายทันที หวังฉายนายท่านรีบไล่มันออกไปที ในตอนนี้ภาพที่เสือตัวหนึ่งกำลังพยายามวิ่งหนีแมวอยู่แต่จนแล้วจนรอดมันก็ยังหนีไม่พ้น โจโจมองภาพตรงหน้าด้วยรอยยิ้มทั้งยังปรบมืออย่างมีความสุขอีกด้วย ถ้าเกิดว่าพี่จิ้งจอกและคุณพ่อปากไม่ดีมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็คงจะดีนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเธอก็จะสามารถเล่นกับพี่จิ้งจอกได้แล้ว แม้ว่าเขาจะดูเจ้าเล่ห์เหมือนกับจิ้งจอกก็ตามแต่ว่าเขาก็ดูหล่อมากเลยทีเดียว เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉินเลี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเขาเพียงแค่ลูบศีรษะของโจโจเบาๆ เท่านั้น ในคืนนั้นเองกลางดึกที่เงียบสงัด แต่โคมไฟในห้องหนังสือก็ยังคงสว่างอยู่เช่นเดิมฉินเลี่ยเลื่อนนิ้วมือบนหน้าจอโทรศัพท์อย่างลังเลเขากำลังชั่งใจว่าจะเล่าเรื่องนี้ให้กับเย่หลิงเฟิงฟังดีหรือเปล่า เขารู้สึกว่าลั่วจินกำลังพยายามเข้าใกล้โจโจอยู่ และตอนนี้ก็ยังไม่รู้เป้าหมายของเขาชัดเจนเขาควรจะระวังเรื่องนี้เอาไว้ก่อนดีกว่า แต่ก็น่าเสียดายเมื่อเขากดโทรออกก็ได้ยินเพียงเสียงระบบอัตโนมัติเท่านั้น บริการฝากหมายเลขโทรกลับ ปิดเครื่องอย่างนั้นหรือ ฉินเลี่ยขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเขาคิดถึงสิ่งที่เย่หลิงเฟิงเคยพูดเอาไว้หากว่าเขาปิดเครื่องนั่นหมายความว่าเขากำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ เขาและลั่วจินเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าตั้งใจที่หลบเหตุการณ์นี้ เขาใช้ปลายนิ้วเคาะไปที่โต๊ะเบาๆโดยที่ไม่ทันได้สังเกตว่ามีแมวสีดำตัวหนึ่งกระโดดลงมาที่พื้นและแมวตัวนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว กลางดึกคืนนั้นในห้องนั่งเล่นที่มีแสงสลัวๆก็ได้มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่อย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ลั่วจินที่นั่งอยู่หน้าโต๊ะพูดขึ้นอย่างใจเย็นว่ายังรู้จักกลับมาหาฉันด้วยหรือ หลังจากที่พูดจบจินเป่าก็เดินเข้ามา เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางก้าวเท้าเดินออกไปก่อนจะเห็นเงาสีดำกระโดดลงมาจากหน้าต่างและอันตรธานหายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว เขาขมวดคิ้วด้วยความงุนงงก่อนจะเดินเข้าไปที่ห้องหนังสือจากนั้นก็มองไปรอบๆเมื่อเห็นว่ามีบางอย่างหายไปสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเขาโยนแก้วในมือออกไปทันที เจ้าเสี่ยวเฮยบังอาจทรยศเขาอย่างนั้นหรือ ช่างน่ารังเกียจจริงๆ จินเป่าไม่ได้สนใจว่าเขาจะคิดอย่างไรมันคาบหนังสือแผนการจัดการเย่หลิงเฟิง36กลยุทธ์เอาไว้ในปากก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปที่ห้องนอนของโจโจจากนั้นก็วางมันไว้ข้างๆเธออย่างประจบประแจงก่อนจะกระโดดขึ้นไปอยู่บนศีรษะของเธอและกลิ้งไปบนเงินตำลึงจีนนั้น มันช่างหอมจริง ฮ่าฮ่า ใครชื่อเสี่ยวเฮยกันมันชื่อเป่าเปาต่างหากล่ะ ที่นี่มีแสงสีทองแสนอบอุ่นอยู่เต็มไปหมดยังจะมีหน้ามาถามอีกหรือว่ามันจะเลือกใคร เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อโจโจลืมตามือน้อยๆของเธอก็ขยับเล็กน้อยแต่จู่ๆเธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ในมือของเธอเธอจึงหยิบมันขึ้นมาดูด้วยความงุนงงเมื่อเห็นสิ่งนั้นแววตาของเธอก็ต้องเบิกกว้างขึ้นมาทันทีนี่มัน